คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องกฎหมายจราจรใหม่ ที่ทำให้หลายๆ คนรู้สึกว่าเปิดช่องว่างให้ตำรวจรีดไถเงินประชาชน ความจริงแล้วกฎหมายนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อจับใครเข้าคุก หรือออกมาเพื่อให้ตำรวจปรับเงินใคร มันเป็นการสร้างวินัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน แปลว่ากฎหมายนี้มันสร้างขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคนครับ ก่อนไปฟังกันต่อ เอิร์ธฝากกดไลค์กดติดตาม The Structure หน่อยนะครับ และถ้าคุณทำผิดซ้ำภายใน สอง ปี โทษจะหนักขึ้น คือคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท เพิ่มโทษการขับขี่ประมาทที่ทำให้เสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ สาม ข้อแรกนี้ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท หนึ่ง ขับรถย้อนศร สอง ไม่ใส่หมวกกันน็อก สาม ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย โทษความผิดฐานพยายามแข่งรถ รวมกลุ่มมั่วสุมมากกว่า ห้า คันขึ้นไปบนถนนสาธารณะ มีโทษคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท และเพิ่มเงื่อนไข ทุกคนในรถต้องรัดเข็มขัดนิรภัย ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง ไม่งั้นโดนปรับคนละ สองพัน บาท ยิ่งคุณรู้สึกว่าค่าปรับแพงเท่าไหร่ มันก็แปลว่าคุณทำผิดร้ายแรงเท่านั้น ถึงแม้ว่าค่าปรับจะแพงแค่ไหน ก็เทียบไม่ได้กับความสูญเสียที่มันจะเกิดขึ้น เพราะงั้นเคารพกฎจราจร แคร์คนรอบข้าง ทำให้ตัวเองปลอดภัย ดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลังครับ